ຫຍັງ?
ເພິ່ນເກັບເງິນ.
ເປັນຄົນເກັບເງິນ. ເກັບເງິນເທົ່າໃດ?
10 ພັນ.
ໂອ້ຍ ເກືອບມັນຢາກປີກແລ້ວເນາະ. 10 ພັນ. ໂອ້
ຕົ້ມເຄື່ອງໃນ.
ເຄື່ອງໃນ. ຄືເຫັນຕອນດຽວຕວດນີ້ ຫັ້ນເບິດ. ເດ້ ໂອ້ ເດີ ເອົາເຂົ້າ ເອົາຂຶ້ນເພິ່ນ. ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເປີດພາບມາກໍຢູ່ທີ່ບ້ານສາວແຕວເນາະ ມື້ນີ້ເນາະ. ກັບທັກທາຍສະບາຍດີ ສະບາຍດີ ບໍ່ວ່າຊິເປັນພີ່ນ້ອງພາຍໃນປະເທດ ແລະ ນອກປະເທດ ກໍຂໍຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງບ່າວຖາບ້ານເຮົາອີກແລ້ວ. ມາພົບມາພໍ້ກັບບ່າວຖາມື້ນີ້ກໍຢູ່ທີ່ບ້ານສາວແຕວເພິ່ນມື້ນີ້ເນາະ ຕອນເຊົ້າ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອເຄ ທາງບ່າວຖາກໍຊິໄດ້ເຂົ້າໄປທັກທາຍສະບາຍດີທາງສາວແຕວເພິ່ນເລີຍ. ຫຼືວ່າເຮືອນຊານເພິ່ນກໍເນາະ ຫຼືວ່າເທຄານເທຫຍັງກໍສຳເລັດເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍອັນນີ້. ຕະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພິ່ນເອົາປຸຍ ເອົາອັນນັ້ນເກືອໂຮຍອີກເນາະ ທາງເທິງອັນນີ້. ທາງລຸ່ມກໍໂຮຍ ທາງເທິງກໍໂຮຍ ເພື່ອກັນອີ່ຫຍັງພຸ້ນນະ ກັນປວກພຸ້ນ. ຕະ ໝໍ້ເພິ່ນໝໍ້ອີ່ຫຍັງເດ້ອັນນີ້ ເພິ່ນເຮັດກິນຫຍັງເດ້ເນາະອັນນີ້. ໂອ້ ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຂຸດຜັກແຕ່ເຊົ້າ. ຕະນາງອ້ອມມື້ວານນີ້ບໍ່ນີ້ນະ ທາງສາວແຕວນີ້?
ໂດຍ.
ໂດຍ ສະບາຍດີເດີສາວແຕວເດີ.
ໂດຍ ສະບາຍດີ.
ສະບາຍດີອີກເທື່ອເນາະ. ດຽວອ້ອມຄັກປານຫຍັງບັດນີ້ເນາະ. ໂຕທີ່ບໍ່ລາຍຊື້ມາຫັ້ນບໍ່ສາວແຕວນີ້?
ໂດຍ.
ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ແມັດ 50 ບໍ່ພີ່ນ້ອງ ເກືອບຖ້ວມຫົວເນາະອັນນີ້. ພໍ່ສາມເພິ່ນຍັງບໍ່ທັນມາເນາະ. ເພິ່ນໄປເກັບເງິນຫຍັງຈັ່ງສາວແຕວ?
ເງິນບຸນ.
ເອົ້າ ໂອ້ ໂດຍ ໂດຍ ເກັບເງິນທາງ ອັນເປັນບຸນບໍ່? ບຸນຫຍັງກໍສາວແຕວ?
ບຸນກອງເຂົ້າ.
ບຸນກອງເຂົ້າ. ທາງພໍ່ເຈົ້ານີ້ເພິ່ນເປັນອັນບໍ່ ເປັນຫຍັງ?
ເພິ່ນເກັບເງິນ.
ເປັນຄົນເກັບເງິນ. ເກັບເງິນເທົ່າໃດ?
10,000
โอ้ยเกือบมันอยากปีแล้วเนาะ 10,000 เกือนละ 10,000 มีบุญบั้งไฟบ่สาวแต๋วอยู่บ้านเจ้าแต่ละปีนี่
คือสิเคยมีอยู่
เอ้า ตั้งแต่เจ้ามาอยู่นี่เพิ่นยังบ่ได้จัดจักเทื่อบ่
เฮาบ่ได้อยู่เป็นหลัก เที่ยวไปเที่ยวมา
โอ้ เที่ยวไปเที่ยวมา โดย โดย เที่ยวไปบ้านนั่นแน่บ้านนี้แม่
โดย
บ้านนั้นที่เจ้าเมือหั่นบ่
โดย
บ้านนาไร่บ่
นาไร่
โดย โดย วันนี้คือสิอยู่เป็นหลักนี่แหละแม่เนาะ
โดย
<laughs> ได้เฮือนได้ซานเลย
อยู่เลย บ่ไปไส
โอ้ บุญงามหลายเนาะสาวแต๋วเนาะ
โดย
เจ้าสิหาวิธีจัดบุญงามแนวใดนี่ บ่สาวแต๋ว บุญงามคือหลายแท้ <laughs> เอาแพ็บใส่บ่เจ้าน่ะ
สไลด์ก็ได้
สไลด์ก็ได้ มื้อนี้
สไลด์สิเป็นสไลด์ แพ็บนี่มันคิว
มันคิว บาดเฮากินเนาะ
โดย
ว่ามันงามหลายซ้ำไง เอายาบ่ได้บ่ ยาฆ่าอัน
เอาบ่ใส่
บ่ใส่เด้ มันอันตรายเนาะ เวลาเฮากิน ใกล้สิทั่วแล้วเนาะ เอ้า สาวแต๋ว คือกลนทิมสารนี่ เพิ่นคือกลเนาะ
อยู่นั่นพัก
โอ้ อันลักแลนนี่นะ เรียกว่าลักอัน ห้องมาลักแลนบ่ ลักแลนนี่เนาะ
ลักแลน
ที่เพิ่นพังอันลักดินนั่นน่ะ ลักอันกระลุดอันนี้ มีขั่ว มีฮั้ว มีแค มันนี่คือสิคักเนาะสาวแต๋ว คือสีนั่นนี่ดอกบัดนี่ เพราะว่า โอ้ย <laughs> เพราะว่าเมื่อก่อนมันบ่มีฮั้วเลย เฮานอนกลางค่ำคืนก็มีฮั้วมีแคก็ มันก็บ่เป็นตาย้าน อันนี้ย้านเด้เนาะสาวแต๋ว คือได้ยินว่ามื้อนั้นเจ้านอนบ่หลับคืนบ่มื้อน่ะ
โดย
ทางสาวมุกมามื้อวานนี่ว่า ลุกฮ้อนมาปลุกหมากพริกกลางคืนบ่
โดย
แม่นบ่
แม่น
ดีใจบ่น่ะ ได้ฮับโชคครั้งใหญ่
แม่น
โดย บ่ทากะเบิ่งอยู่ได้มื้อกลางคืนมื้อน่ะ มื้อทางอ้ายเตียงเพิ่นมาเซอร์ไพรส์ทางสาวแต๋วมื้อนั้นเนาะ โอ้ ดีใจนำทางสาวแต๋วเพิ่นมื้อน่ะ เพิ่นมาลุกมาปลูกหมากพริกกลางคืนเด้เพิ่นว่า <laughs> คืนนอนบ่หลับนะเนาะ มันเป็นคล้ายๆคือความฝันเนาะ
โดย
ก็ดีใจนำ มีแต่เฮ็ดความดีต่อไปสาวแต๋วเอ้ย ปลูกหมากพริกหมากพายนี่ก็พอได้กิน พอได้บ่ได้ซื้อเนาะ พอออกใหญ่มาทุกที่บัดนี้เนาะนี่
โดย
ปิ๊
ว่าเลย
อ๋อ
บ่มีเดินย่าง
เนาะ
โดย
แม่นสิสร้างเพิ่นเฮ็ดเฮือนนั่นน่ะเพิ่นนี่ลงเหยียบนี่ มันหลายโพด ผู้ทางนั้นก็
ยังบ่ได้หด
ทางสาวแต๋วเพิ่นนี่ก็เป็นคนขยัน พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ปลูกผักปลูกหญ้า <laughs> พอได้ใช้จุใช้แจ่วเนาะ ทางสาวแต๋ว
โดย
ใส่เด้อทางนี้กันเนาะ ทางนี้สิก่อกำแพงบ่สาวแต๋วนี่
แม่น
เห็นเทคานก่อนมันนี่ อ๋อ ทางนี้แม่นพังสุดเป็นที่เรียบร้อยเนาะนี่
โดย
คักแล้ว คักแล้วบัดนี้
มีสิก่อ
โอ้ สิก่อเลย ก่อกำแพงอันนั้นเลยทางนี้นะ ก่อขึ้นคุ้งเลยบ่นี่
โดย สูง
เพียงใดนะ
ก็คือสิแม่นเททับเลย
โอ้ โดย โดย อันนี้สิคายดีดอกมันนี่ ทางเพิ่นกะได้กับกำแพงในหัวได้แค่นี้กะความปลอดภัยกะสิสูงขึ้น มาเบิ่งเด้อหม้อเจ้าเองเด้อ สาวแต๋วเด้อ แม่นไหม้แล้วบ่นี่ เอาเหล็กไปใส่น่ะ
บ่ ผู้อันนี้เก็บไว้ ຢ້ານເດັກນ້ອຍເອົາໄປແລກຂະໜົມ.
ฮะ ຢ້ານເດັກນ້ອຍເອົາໄປແລກຂະໜົມ.
ໂດຍ.
ເອີ ເພິ່ນມາຫາຊື້ເຫຼັກບໍ່? ເພິ່ນມາຫາຊື້ເຫຼັກແຫຼະ ເຈົ້າຢ້ານເພິ່ນ ຢ້ານເດັກນ້ອຍເກັບໄປແລກຂະໜົມ.
ໂດຍ.
ກໍເລີຍເກັບເຂົ້າມາໄວ້. ອັນນັ້ນຄືຫຍັງ ອັນນັ້ນຄານບໍ່ນະ?
ຊິເທ.
ໂອ້
ພື້ນ.
ເທພື້ນ. ໂດຍ ໂດຍ ໝໍ້ໜໍ່ໄມ້ບໍ່ນະ? ໝໍ້ໜໍ່ໄມ້ບໍ່ ສາວແຕວເຈົ້າວ່ານະ?
ຕົ້ມ.
ຕົ້ມ ຕົ້ມຫຍັງບໍ່ໃຫຍ່? ອໍ
ຕົ້ມເຄື່ອງໃນ.
ເຄື່ອງໃນ.
ໂດຍ.
ຄືເຫັນຕອນດຽວໂຄໂລ. <laughs> ໂອ້ ຄັກດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຫຼືວ່າປະເທດນີ້ກໍມາດຕະຖານດີ ເຫຼັກກໍເຫຼັກໃຫຍ່ ເຫຼັກ 12 ແຕ່ຄັກໆ ອັນນີ້ເພິ່ນຄືຄົດແບບນີ້ສາວແຕວນີ້ ມັນເຫຼັກ ຄືເພິ່ນຄົດໄວ້ແບບນີ້ບໍ່?
ບໍ່ ຕອນໄປຊື້ລົດ ລົດແຄບ ລົດບໍ່ຍາວ.
ໂອ້ ລົດແຄບ ແລ້ວເພິ່ນກໍເລີຍຄົດເອົາແບບນີ້.
ໂດຍ.
ໂດຍ ໂດຍ ມາຖາມເພິ່ນວ່າ ເອົ້າ ຄືຄົດແບບນີ້ <laughs> ກໍດີໃຈນຳເນາະ ນອນກໍບໍ່ຫຼັບຕິມື້ນະ.
ໂດຍ.
ໂດຍ ຊ່າງເພິ່ນຊິດຳເນີນການບໍ່ມື້ນີ້ນະ? ເອົ້າ ໄປຍັງ? <laughs> ໂອ້ ໝໍ້ ໂອ້ ຫຍັງນັ້ນນະ? ອົວທາງອ້າຍຕຽງເພິ່ນຊື້ມາມື້ນັ້ນບໍ່?
ໂດຍ.
ມາແຕ່ຝັ່ງໄທນະ. ແຊບບໍ່?
ແຊບ.
ອົ່ວໝູບໍ່? ອົ່ວຫຍັງ?
ວຸ້ນເສັ້ນ.
ວຸ້ນເສັ້ນ. ໂອ້ຍ ສາວແຕວຊ່ວງນີ້ກະດີໃຈນຳເນາະ ຂ່າວດີເຂົ້າມາລັວໆຊ່ວງນີ້. ໂດຍ ຊ່າງເພິ່ນຈະດຳເນີນການບໍ່ມື້ນີ້? ໄດ້ເຮັດບໍ່ມື້ນີ້?
ໄມ່.
ເພິ່ນຊິເຮັດຫຍັງກັບສາວແຕວມື້ນີ້?
ມື້ນີ້ຊິເທເສົາ.
ໂອ້ ອັນທາງອັນເຮັດກໍ່ທາງກຳແພງ ກໍ່ກຳແພງທາງນີ້ກໍເປັນທາງຊ່າງເພິ່ນບໍ່?
ໂດຍ.
ໂດຍ ໂດຍ ດີໃຈນຳ ຫຼືວ່າມີຮົ້ວມີແຄນີ້ກໍລຸກກາງຄ່ຳກາງຄືນກໍບໍ່ເປັນຕາຢ້ານ.
ໂດຍ.
ຫ້ອງນ້ຳກໍອົດໃຈລໍເນາະ <laughs> ເພາະວ່າທາງສາວແຕວຊິເຮັດຕິດກັບເຮືອນເລີຍ.
ຍັງບໍ່ທັນຮູ້.
<laughs> ເຮັດຕິດກັບເຮືອນກໍຄັກ ສາວແຕວ. ບໍ່ມີຫຍັງ ອັນສູ່ຊ່າງເພິ່ນກິນກໍບໍ່ຍາກດອກນະ ໜໍ່ໄມ້ຖົງຍ່າງຢູ່.
ໂດຍ.
ໜໍ່ໄມ້ຖົງຫຼາຍຢູ່ ໜໍ່ໄມ້ໄລ່ບໍ່ນັ້ນນະ?
ໜໍ່ໄມ້ໄລ່.
ແຖວນີ້ມີແຕ່ໜໍ່ໄມ້ໄລ່ເນາະ.
ໜໍ່ໄມ້ໄລ່ ໜໍ່ໄມ້ບົງ.
ໂອ້ ໜໍ່ໄມ້ໄລ່ ໜໍ່ໄມ້ບົງ. ໂອ້ຍ ລ້າງຖ້ວຍລ້າງບ່ວງບໍ່ມື້ນີ້?
ຍັງ.
ຍັງຢູ່.
ໂດຍ.
ຊິເອົາຖ້ວຍບ່ວງໄປລ້າງບໍ່ບັດນີ້?
ໂດຍ.
ເກັບຖ້ວຍບ່ວງໄປລ້າງບັດນີ້.
ໂອ້ ໄຟສາວແຕວ ໂອ້ ໄດ້ໄລ່ແລ້ວບໍ່ສາວແຕວນີ້? ເຈົ້າເຂົ້າໄຟແລ້ວບໍ່?
ໂດຍ.
ໂອ້ ບໍ່ຖາມມາທຸກມື້ກໍບໍ່ໄດ້ເບິ່ງເດ້ <laughs> ຫາກໍເຫັນ. ມີໄຟມີຟືນຮຽບຮ້ອຍ. ຄິດວ່າເຈົ້າຕໍ່ໄຟແສງອາທິດໄດ້ອັນໃດນີ້ ບໍ່ແມ່ນຊະເນາະ. ມາທຸກມື້ກໍບໍ່ໄດ້ເບິ່ງ.
ໃສ່ແຕ່ເຫິງແລ້ວ.
ໃສ່ແຕ່ດົນແລ້ວ. ໂອ້ຍ ນ້ຳຍັງເບິດຄືເກົ່າບໍ່ ນ້ຳນີ້?
ເບິດ.
ເບິດຄືເກົ່າ. ອັນນັ້ນໜ້າຈະເປີດມາເດີສາວແຕວເດີ. ເພື່ອນຈະມາກໍຄັກແລ້ວ.
ໃຫ້ເຈົ້າແກະອອກກ່ອນ.
ແກະອອກກ່ອນ ແລ້ວຈັ່ງມາ. ເຮືອນສາວນ້ຳຝົນເພິ່ນກະ ເພິ່ນກະມານ້ຳມາຫຍັງເນາະ ຍຸບລົງຫຼາຍເຕີບແລ້ວນະ. ອໍ ແຮງແທ້ເນາະ ນ້ຳບໍ່ຊົງຊິເບິດເນາະ ແຮງໂຕດ ໂຕດນີ້ ຫັ້ນເບິດ. ເພາະວ່າບໍ່ຊົງຊິເບິດເດ້ສາວແຕວເອີຍ.
ເບິດໄວ
ກໍຄືອອກແຮງຢູ່ເນາະ ບໍ່ໄດ້ວ່າເບິດ. ໝໍ້ຂົ້ວຫຍັງແທ້ນີ້ ນ້ຳປື້ໆນີ້.
ຂົ້ວ.
ໂອ້ ຖ້າມັນເບິດແລ້ວມັນຊິສຽງດັງອື້ໆເນາະ.
ແມ່ນ.
ສຽງຄ້າຍຄືນັ້ນ. ແຕ່ເພິ່ນກໍແຕ່ລະມື້ກໍບໍ່ໄດ້ຢູ່. ເຫັນນັ້ນມາ ເພິ່ນເຂົ້າມາຫຼາຍໆຄົນນີ້ ສາວແຕວດີໃຈບໍ່?
ໂດຍ ດີໃຈ.
ໃຄກວ່າງຽບເດ້ເນາະ.
ໂດຍ.
ສະໝ້ອຍສະໝິງບໍ່ມີຄົນມາຫາເນາະ. ໂອ້ໂຫ ຄາດຽວເຕັມແລ້ວສາວແຕວເອີຍນີ້. ເຕັມໄວແທ້ນີ້.
โอ้ ดึงไปได้เลย โอ้ ดึง เอาเข้า เอาขึ้นพื้น ลงจากน้ำผลนี่เรามากักชับมันเนาะ ยุบลงกักชับ บ่คักแต่สายสัตว์นี่นั่น มีท่อก็ต่อท่อไปได้สาวแต๋ว
โดย
มีอยู่บ่ท่อ
ยังบ่ทันมี
บ่ ท่อที่เอาออกมานะ
อ๋อ มีอยู่
อ๋อ เอาออกแล้ว เอาท่อนั่นเสียบใส่ตัวนี้ แล้วก็เอาสายนั่นใส่นิ่งพุ้น ถ้าคือบ่มีสายนะ เฮ็ดแบบนั้นก็ได้คือกัน เฮาเปิดใส่กะคักแล้ว พยายามเปิดน้ำใส่มา มันนั่น มันเจ็บกะคัก คักแท้ก็มีหนองนี่ ดูดน้ำหนองมันได้ใส่ <laughs> ขี้ดินหมากพะลานนี่ก็เนาะ ป๊าด เอาไว้ผุดผ้าก็ได้เด้นี่
มันเปื่อยไว
มันเปื่อยบ่
เลย
มันบ่แม่นดินนั่นแข็งๆ อะเนาะ
เลย
ตัวแข็งๆ นั่นมันสิทนอยู่ตัวนั้น ก็บอกไล่แล้วคือมาแต่เช้าก็บอกคำอะ
เบิ่งมื้อมาไว้
มื้อนี้ยังบ่เห็นเนาะ มื้อนี้เนาะ
ยัง
ก็บอกตาก่อนหมู่มื้อนี้ หรือว่าสาวแต๋วเพิ่นนี่เป็นคนสะอาดสะอ้าน การเบิ่งเพิ่นเฮ็ดอีหยังนี่เนาะ เคยเฮ็ดเครื่องของขายอยู่บ่ทางสาวแต๋ว
บ่เคย
บ่เคยบ่ ยังบ่เคย กินมื้อเดียวบ่นี่ ถ้วยนี่ ใส่มื้อเดียวเลย น้ำเบิดละ
สຽงดัง
บ่แม่นนะวะ ผู้น้ำยังแห้งอยู่ น้ำมันผุดบ่อยๆ เด้น่ะ พังๆ อยู่ พังอยู่
มันสิบก
ฮะ
มันสิบก
มันสิบก ยินหูพังอยู่สาวแต๋ว
ได้ยิน
ได้ยินบ่ โอ้ เบิ่งๆ พ่อแม่เนาะ พัง โอ้ หนังอื้อๆ อยู่เนาะ บกไวแท้นี่ ได้น้ำถังเดียว แต่เช้ามานี่ เปิดมาจักถังแล้วนี่
ยังบ่ได้เปิด
เอ้า คือสิเบิดไวแท้ซะอันนี้ อ๋อ ยามแล้งมันสิใช้ได้อยู่บ่เนาะอันนี้ ຍາມແລ້ງນ້ຳຍັງອຶດເດ້ເນາະ. ເຂົາຖັງຈັກແມັດຊະນີ້ ສາວແຕວ?
ບໍ່ຮູ້.
ມັນຄືເບິດໄວເດ້ນ້ຳເນາະ ໄດ້ຖັງດຽວ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ຖັງດຽວນີ້ກັບນະ ເພິ່ນເອົາຂຶ້ນໄປຫັ້ນໜ້ອຍດຽວໜຶ່ງ ເບິດລະ ຫຼັງອື້ໆເດ້ເນາະ. ເບິດໄວອີ່ຫຼີ. ໂອ້ ສຽງດັງອື້ເນາະ ແມ່ນຄວາມສາວແຕວເວົ້າອີ່ຫຼີ. ໂອ້ ທາງບ່າວໄລ່ເພິ່ນ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ ເບິດແມ່ນສຽງດັງອື້ໆໂລດ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນະ ຄ່ອຍລົງ ຄ່ອຍລົງ. ສະບາຍດີເດີ ບ່າວໄລເດີ. ມາແຕ່ທາງໃດນະ?
ຮະ?
ມາແຕ່ທາງໃດນະ?
ມາແຕ່ນາ.
ມາແຕ່ນາ. ໂອ້ ຂ້ອຍກຳລັງຖາມສາວແຕວຢູ່ກະນີ້ ບ່າວໄລບໍ່ໄດ້ມາບໍ່? ຍັງຢູ່ດອກວະ. <laughs> ຖາມປຶບມາປຶບເລີຍເນາະ. ໂດຍ ຫາກະມາເບິ່ງໜຶ່ງນີ້. ຫຼືວ່າເຮັດວຽກຕອນເຊົ້າກະແລ້ວເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍບໍ່ທາງສາວແຕວ?
ບໍ່ທັນແລ້ວ.
ຍັງບໍ່ທັນແລ້ວ. ຍັງຫຍັງແນ່ນີ້? ມາລ້າງຖ້ວຍລ້າງບ່ວງກັນຮຽບຮ້ອຍ ຍັງໜຶ້ງເຂົ້າບໍ່?
ບໍ່ ກະເກັບໂຕະຕັ່ງ.
ເອີ ເດີ ເກັບໂຕະເກັບຕັ່ງອອກມາເນາະ. ໂອ້ຍ ເອົາໂຕະເອົາຕັ່ງມາໄວ້ໃຫ້ທີມງານເພິ່ນມາ ຫຼາຍໆຄົນມາ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ບໍ່ໄດ້ນັ່ງ. ແດດອອກແຕ່ເຊົ້າອີ່ຫຼີມື້ນີ້ເນາະ. ຮ້ອນເດ້ມື້ນີ້ ເບິ່ງນີ້. ຍັງບໍ່ໄດ້ນະ ເຮັດຫຍັງອັນນັ້ນນະ? ຫຍັງຄືຕິວຫັດເອົາບໍ່ນະ?
ຕິວຫັດເອົາໄດ້.
ຖອຍໄມ້ຢູ່ນະຂ້ອຍວ່າ.
ຖອຍໄມ້ແລ້ວ ບໍ່ມີເງິນ.
<laughs>
ເອົານີ້ໄປກ່ອນ.
ເອົາຕົວນີ້ໄປກ່ອນເນາະ. ໃຊ້ຕົວນີ້ໄປກ່ອນເນາະ.
ຮະ ແລ້ວມັນບໍ່ມີເນາະ.
ໂອ້ ອັນຄ່າໃຊ້ຕົວນີ້ກົດໄດ້ຈັກເທື່ອແລ້ວນີ້?
ໃຊ່
ຫາກໍກົດຈັກເທື່ອແລ້ວ ຍັງບໍ່ທັນກົດຈັກເທື່ອບໍ່?
ກົດຫຍັງ?
ເອົາ ກົດເງິນຫັ້ນແຫຼະ.
ຍັງບໍ່
ຍັງຢູ່
ກົດຈັກເທື່ອ.
ເອີ ເອົາຊະ ກົດມາວັນນີ້ຍັງຖອຍໃໝ່.
ແມ່ນ.
<laughs> ເອີ ມັນຢາກລອຍໄວເດ້ ຂອງບ່າວທາກັບ
ລອຍ
ທີມສອງອັນລະ.
ເອົາວ່າຊິຊື້ອັນ ວ່າຊິຊື້ກາວກະຊ່າງ ຜູ້ນັ້ນມາຢອດເອົາ.
มันปิ่นบ่ได้เด้ออย่ามันเด้เนาะ
ปิดบ่ได้ยามันอยู่ในนี่แล้วละ
เนอะ นี่ลองเบิ่ง ของข่อยก็เป็นแบบนี้เด้
เห็นได้ใช่ มันบ่ นั่นน่ะ
มีไม้บ่เดี๋ยวนี้
มีอยู่
มีไม้เรียบร้อยอันนี้ บ่ถ้า เฮ็ดก่อนเจ้ายังบ่มีไม้ได้บ่ไรเอ้ย
เจ้าบ่ชื่อว่า
<laughs> บ่มีเงินชื่อนะเท่าไหร่อันนี้นะ
หือ
เท่าไหร่อันนี้นะ
500,000 ปลายนึงนะ
500,000 ปลายบ่อันนี้
แม่น
อ๋อคักแท้นี่ แบบนี้ก็เสียงในเรื่องอยู่บ่เสียง
โอเคอยู่
โอเคอยู่บ่
หาสิลองใช้ไปเทื่อนึงนะยังบ่ทันได้นั่นชุ
เสียงทุ่มดีอยู่บ่
ว่าดีอยู่ เชียงดูดคักอยู่เด้
ดูดคักดูติ ได้ประมาณจักเม็ดมา
หือ
ไปไกลตึบอยู่บ่
ประมาณไอ้ 2-3 เมตรนี่แหละ
เออ
ก็บ่ไกล
โดย อ่ะ ถือว่าให้ทั้งชาวแตวเพิ่นพักผ่อนก่อนเนาะข้าวน้ำตอนเช้าเพิ่นก็ยังบ่ทันได้กินหรือว่าลุยแต่เช้าเลยเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเพิ่นก็ ล้างถ้วยล้างบวง สำเร็จ เสร็จสิ้น เนาะ มานี่ยังเวียกหยังต่อบัดนี้
แล้วถ้าให้เขาเจ้าแกะอันนี้ออก
โอ้ถ้าแกะอันนี้ถ้าแกะซอยเพิ่น
บ่สีทม
ทม โดย สู้ๆสาวแตวเว้ยช่วงนี้ก็มีข่าวดีเข้ามาตลอดเนาะ
เลย
ก็ดีใจนำโดยอ่ะสำบายดีเด้อทั้งสาวแตวทั้งบ่าวไล่เด้อเนาะ
สบายดี
โดย โอเคพ่อแม่พี่น้องท้ายนี้ทางบ่าวตาก็จะได้ขอตัวจบคลิปลงเพียงเท่านี้เด้อทางบ่าวตาบ่ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้องท้ายนี้บ่าวตาก็จะได้กลับเข้ามาสำบายดีสำบายดี